การบอกเลยนะคะ ผัดหมี่อ่ะเป็นเมนูที่แบบว่าเป็นจานง่ายๆนะใครๆก็ทำได้ใครๆก็ทำเป็น แต่การผัดแรกๆอ่ะการยอมรับเลยนะ การผัดแล้วอ่ะคือเส้นไม่เป็นเส้นอ่ะเส้นมันจะขาดแล้วมันก็จะเละแล้วมันก็จะแฉะแล้วมันก็จับเป็นกันเป็นก้อนๆอ่ะเพื่อนๆเคยเป็นกันไหมจะดีกว่าไหมง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ ผัดหมี่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งจานบ้านๆนะคะ ที่การกินมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ แล้วก็วัตถุดิบน้อยมากๆด้วยค่ะ วันนี้นะคะการจะเพิ่มในส่วนของไข่ไก่มาด้วย ตอนที่แม่ทำให้กินสมัยตอนอยู่บ้านอะไม่มีไข่ไก่ <laughs> แต่นี่การเพิ่มเข้ามาค่ะ จะมีเป็นผัดหมี่ก็ผัดหมี่จริงๆเลยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะคือผัดหมี่ในสมัยของการอ่ะคือไม่ได้เอามากินเล่นๆกินเปล่าๆนะ คือเอาไว้เป็นกับข้าวผัดหมี่แบบเป็นกับข้าวอะค่ะ เนี่ยแบบนี้ค่ะ <laughs> การจำได้เลยการเอาผัดหมี่เนี่ยกินกับข้าวสวยนะ แล้วก็มีปลาเค็มอะค่ะ เป็นปลาเค็มกล้วยนะอร่อยอร่อยเด็ดมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ <laughs> ว่าวิธีการทำจะเป็นยังไงนะคะ สูตรบ้านๆขนาดแท้อร่อยมากมายเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะ เส้นหมี่แห้งค่ะ เป็นเส้นหมี่ไวๆนะคะ ลักษณะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ เมื่อก่อนนะการจำได้ว่าห่อเขาจะเล็กกว่านี้ แล้วเขาก็ไม่ได้ซีลแบบนี้ด้วย เขาจะใช้เป็นเทปใสอะค่ะ แปะ การจำได้เลย พอเวลาสมัยก่อนนะเนาะบ้านการสมัยเด็กๆอะค่อนข้างมีฐานะไงคะ เวลาตังขาดจำได้เลย แม่ก็จะไปแกะเอาเทปใสจากไอ้ถุงหมี่ไวๆนี่แหละมาแปะ <laughs> นี่ค่ะ ให้เพื่อนนะคะ แช่น้ำไว้สักประมาณ 3 นาทีนะคะ ตามที่ข้างห่อเขาบอกค่ะ ก็จะได้เป็นเส้นๆยาวๆแบบนี้เลยนะคะ การก็จะผัดทั้งเส้นยาวๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เตรียมไว้นะคะ1ห่อ 1ห่อก็ประมาณ 180 กรัมค่ะ หอมแดงค่ะ ประมาณ 3-4 หัวค่ะ แล้วก็มีต้นหอมนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ที่การใช้วันนี้ แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ ไข่ไก่ค่ะ ไปค่ะ ลงมือทำกันเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะ เมนูนี้นะคะ นี่เลยเพื่อนๆนะคะ ของการใช้4ใบนะคะ ตอกใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็ตีเหมือนไข่เจียวอะค่ะ นี่การจะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้ไข่เขามีรสชาติค่ะ การบอกเลยนะคะ ผัดหมี่อ่ะเป็นเมนูที่แบบว่าเป็นจานง่ายๆนะ ใครๆก็ทำได้ ใครๆก็ทำเป็น แต่การผัดแรกๆอ่ะการยอมรับเลยนะ การผัดแล้วอ่ะคือเส้นไม่เป็นเส้นอ่ะ เส้นมันจะขาดแล้วมันก็จะเละแล้วมันก็จะแฉะแล้วมันก็จับเป็นกันเป็นก้อนๆอ่ะ เพื่อนๆเคยเป็นกันไหม ด้วยความที่ว่าเรากะส่วนผสมอะค่ะ ไม่พอดีกันนะคะ ผัดนานเกินไปก็เป็นปัญหา เนี่ยแหละค่ะนี่เนาะนี่แหละกับข้าวง่ายๆกับข้าวจานบ้านๆเนี่ยหลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะเนี่ยกับข้าวจานง่ายๆเองจะเอามานำเสนอกันทำไมอะไรเงี้ยค่ะ นี่แหละค่ะ ปัญหาก็จะเกิดมักจะเกิดกับข้าวบ้านๆกับข้าวจานบ้านๆอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> ให้เพื่อนนะคะใส่น้ำมันค่ะนิดเดียวพอนะคะลงกระทะค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไข่นะคะมาทำเป็นการแบบเหมือนกับ เคลือบๆอะค่ะกรอกๆกับกระทะนะคะการจะไม่ใช้น้ำมันเยอะนะคะ กระทะอุ่นๆนะคะให้เพื่อนค่ะเทไข่ลงไปค่ะ กรอกไข่ให้ทั่วกระทะเลยนะคะ เอียงกระทะแบบนี้ค่ะรอบๆ กระทะบ้านๆก็ทำได้นะจ๊ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นกระทะเทฟลอนนะคะเคลือบไปเลยค่ะเคลือบไปเต็มกระทะไปเลยจ้ากลิ้งออกไปเลยค่ะ เป็นไง <laughs> โอเคสนุกเลยค่ะเนี่ยค่ะทำกับข้าวต้องให้สนุกค่ะแล้วกับข้าวออกมานะคะจะรสชาติดีตามอารมณ์เลยค่ะ นี่เสียดายนะคะก้นถ้วยเราก็หยอดไป ไฟอ่อนๆนะคะใช้ไฟอ่อนๆค่ะ อ้าวทีนี้ละค่ะจะกลับยังไง <laughs> ค่อยๆแซะไปค่ะ ค่อยๆเลาะไปนะคะแผ่นใหญ่มีปัญหาตอนกลับอีก อันนี้ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวการจะไปหั่นซอยๆๆนะคะเราก็เสร็จแล้วไว้กินคู่กับผัดหมี่ของเรากันนะคะ นี่น้ำมันน้อยเกินไปก็น้อยเกินอีกเอา สำคัญที่ว่าเพื่อนๆจะต้องให้น้ำมันนะคะกลิ้งโดนกระทะ ทั้งหมดนะคะ สนุกจนเกินงามไปอีกการ <laughs> ได้โอเคได้อยู่ <laughs> น้ำมันน้อยไปหน่อยไม่เป็นไรค่ะ กลับด้าน 1 2 3 ปั๊บ เป็นไงเกือบไหม้เลย เละเทะหมด ค่ะไข่แห้งดีแล้วนะคะสุกดีแล้วค่ะการก็จะพักในส่วนของไข่นะคะไว้ก่อนค่ะ การจะเอาไปทำเป็นไข่ซอยนะ นี่ได้แล้วค่ะเครื่องเคียงสำหรับกินกับผัดหมี่นะคะ มาค่ะเราจะมาทำการผัดหมี่กันนะคะให้เพื่อนค่ะใส่น้ำมันนะคะพอประมาณค่ะน้ำมันร้อนค่ะเพื่อนใส่หอมแดงลงไปเจียวค่ะ เจียวหอมแดงให้เหลืองหอมเลยนะคะ ให้สุกใสให้เหลืองหอมเลยค่ะ เอาค่ะเหลืองหอมแล้วนะคะ เบาไฟลงค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นน้ำมะขามเปียกค่ะการจะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ 1 2 3 4 5 6 ช้อนนะคะ น้ำตาลนะคะน้ำตาลมะพร้าวค่ะประมาณ2ช้อนนะคะ การจะไปทำเป็นน้ำซอสผัดกันนะคะ ใส่เกลือค่ะประมาณครึ่งช้อนชานะคะ น้ำปลาค่ะ2ช้อนก่อนนะคะเดี๋ยวกันจะชิมรสชาติดูก่อนค่ะว่าโอเคไหม หลังจากนั้นให้เพื่อนนะคะละลายค่ะ ไฟอ่อนละลายน้ำตาลก่อนค่ะ น้ำมะขามเปียกเพื่อนๆใส่แล้วเพื่อนๆต้องคอย ระวังด้วยนะคะ คอยชิมดูให้ดีด้วย อย่าให้เขาเปรี้ยวเกินนะ ใส่แล้วก็ต้องระมัดระวังกันเชื่อเหลือเกินว่ามะขามแต่ละบ้านนะความเปรี้ยวอาจจะไม่เท่ากัน การจะเพิ่มน้ำตาลไปอีกนะคะ 1 ช้อนค่ะ ไม่หวานของกัน จะออกมีแบบหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆนะผัดออกแบบเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ น้ำมะขามเปียกสามารถลดลงเหลือสักประมาณ 4 ช้อนก็ได้นะคะ 3 ช้อน 4 ช้อนเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ อ้าวให้เพื่อนนะคะปรุงรสให้ได้ที่เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ การจะแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำค่ะ เล็กน้อยพอนะคะ อย่าเยอะเกินเดี๋ยวดำเกิน แต่งรสชาติให้ได้ที่เลยนะคะ ของการจะมีความเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนค่ะ เส้นหมี่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ในการผัด ผัดให้เส้นเขาดูดน้ำนะคะ น้ำซอสเข้าไปในเส้นค่ะ แล้วก็จนกว่าให้เส้นเขานิ่มนะคะ เนี่ยใส่หอมแดงเยอะๆค่ะ เขาจะมีความแบบหอมมากเลยนะคะ นี่ค่ะ การชอบส่วนตัวได้แหละ การชอบใส่สมุนไพรเยอะๆ เส้นเขาเริ่มดูดน้ำเข้าไปแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เส้นเขาก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยจ้า ผัดนานเกินก็ทำให้เส้นนะคะ เขากอดกันเป็นก้อนนะคะ ของการผัดแบบเส้นนุ่มๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เส้นแห้งได้ที่ รสชาติได้ที่ ให้เพื่อนใส่ต้นหอมลงไปค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ทำการคลุกเคล้าอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่ก็จะได้เส้นแบบเหนียวๆเลยนะคะ นี่เลยบอกเลยค่ะ ทำง่ายมาก นี่ เราไม่ต้องใส่อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ เส้นก็ไม่จับตัวเป็นก้อนด้วยค่ะ ต้นหอมนะคะ เราก็เอาแค่ว่าพอเขาสลด แค่นี้เองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดหมี่แบบบ้านๆของการเองค่ะ ปิดแก๊สค่ะ นี่นะคะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ให้เพื่อนสังเกตดูค่ะ จะไม่มีการติดก้นกระทะเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะ เส้นเหนียวนุ่มกำลังกินเลยค่ะ ไปค่ะ พร้อมเสิร์ฟกันเลยจ้า เดี๋ยวเราไปจัดจานนะคะ โดยใส่ไข่ฝอยเข้าไปด้วยค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ผัดหมี่จานบ้านๆของการนะคะ เลือกท็อปปิ้งได้ตามความชอบเลยนะคะ ท็อปปิ้งของกาญก็จะมีเป็นหมูสามชั้นกรอบนะคะ กับไข่เจียวค่ะ ไข่ฝอยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ อร่อยเกินห้ามใจแน่นอนค่ะ ผัดแบบนี้นะคะ รับรองค่ะ ตัดปัญหาเรื่องเส้นกอดกัน เส้นเละ เส้นติดกระทะนะคะ นี่เลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆค่ะ วิธีง่ายๆค่ะ การนำมาแบ่งปันกันนะคะ อร่อยแน่นอนค่ะ จานเดียวรับรองค่ะ เอาอยู่กันทั้งครอบครัวค่ะ กับท็อปปิ้งนะคะ โอ้โห กินคู่อร่อยเด็ดมากมายเลยค่ะ ค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ